วันนี้ป้าเชอจะพาขับรถไปดูทะเลทรายกันนะคะ ขับผ่าน downtown Kuwait City นะคะ จุดหมายปลายทางคือเมืองบาฟรา ซึ่งเป็นเมืองที่ปลูกพืชผักผลไม้ป้อนประเทศคูเวตเนี่ยค่ะ สถานที่ตรงนี้ติดชายแดนซาอุดิอาระเบียนะคะ
Arabian Gulf.
Yes. The other side is the Persian Gulf. Same water,
อืม
different name. Who owns it gets to name it. In uh, Western maps, they call it the Persian Gulf. There, Kuwait skyline in the evening.
อ่าฮะ
Safir coming? Two, one, bingo!
อ่าฮะ
Go pass here. Pass over there. And then we we come this road here.
Okay, left here.
Yeah.
Islamic style,
Yeah.
อ่า
Arab style.
เขียวๆกับสวยดีนะ
Uh,
อ้าว
Keep out the sun.
you think it's house Calais or palace or
เอาก็
Uh,
something
จังหนูพ่อมาอยู่เส้นนี่
or school?
oh, I don't think it's a school, but those grills in the front are to keep the sun
นี่เด็กคิง อาซาบาคิงอั บดุลลา
อ่า
out.
คิงอับดุลลา
อยู่ไส
เอ้า
ขวามือหรือซ้ายมือ King Abdullah เหรอ
รถถนนนี่เหรอ
อ๋อถนน
จะไปคิง
The American hospital.
อ่า
American or England?
American.
Sure.
Sure.
I think England hospital.
Ah,
<laughs>
okay, maybe.
It's Arab house again.
Yeah, Nidnoi
เดี๋ยวก่อน
area.
ตอนหนูมานี่เป็น
Putting roads in.
เป็นบ่อนเลี้ยงแกะเด้แถวนี่
อื ม
This used to have old, old houses all taken away.
โอ้
Really?
Yeah.
แม่นบัดนี้อั่น
One level dwelling, open, and people still living inside.
อืม
บัดนี้เหลือเหลือบ้านเก่าเก่าบ่กี่หลังแล้วก็ต้นไม้แล้วก็เลี้ยงแกะ
So where do people move?
Don't know.
เพิ่นว่าอันที่อยู่หลังมันน่ะตะโมยอะน่ะมันจะเป็นเหมือนกับอ่าที่เก็บน้ำ
อืม
อ๋อบ่แม่นเพิ่งออกหว่างใดใดนี่บ่บ่ค่อยย่าง
อืมย่างมาแล้วหลายตัว
อันตัวน้อยน้อยแหม
เออ
ออกมื้อวานมื้อก่อนนี่จั่งใดบ่
เอาเอาเอา
ปากเลานะ
อืม
อ๋อกินหญ้าหญ้าแห้งก็จะกินนี่เนาะ
มันก็สิกิน
บ่มีหญ้าสดแหม
หญ้าแล้วมันก็สิกินน้ำนิดหน่อย แต่ว่าเวลากินมันนั่นกินน้ำหลาย มันอดน้ำได้หมดมื้อวัน
อืม อืม
ก็เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs>
ย่าง ไปเบิ่งใกล้ๆบ่
You know, they can drink a gallon of water in one time.
Ah, yeah, I know. They drink
Not a gallon, a thousand gallons.
they drink a lot of water one time, then they can live
Yeah.
two or three day or something.
But you know, when they find them
เอามันไปนอนขี้ตมไสน่ะคือมีขี้ตมให้นอน
ใส่
นั่นน่ะเต้อนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ ห้อยขี้ตมห้อยขี้ดินเปียกๆที่โตเขาอะ แสดงว่าอันฝนตกแล้วเพิ่นไปนอน
โอ้
น้ำซึมๆซึมๆ คนเลี้ยงเพิ่น
อืม
อือมันเป็นตาหายใจบ่ออกเนาะ อันอยู่จั่งซี้เบิดมื้ออยู่นำอูฐแหม
อืม ก็คือบ้านเราไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วพี่ว่า นี่เขาเจ้าอยู่เออ
เป็นตา
เขาเจ้ายิ้มเปื่อยๆใส่กล้องนี่ <laughs>
อันนี้ก็ห่อข้าวไปกินนาจั่งซี้ไปกินนาไปเลี้ยง
เออ
Uh,
บ่รู้สิ
ลูกลูกน้อยกินนมก็มี
This way
พู้นตัวหนึ่งก็มีลูกพู้นตัวหนึ่งมีลูกลูก
อืมอืม
ลูกน้อยน้อยเป็นสีน้ำตาลเนาะ
อู้พลาสติกกับขวดพลาสติกเต็มไปหมดเลย
น่ารักกินมาเลยอะ
เห็นนะ
Zoom in, yeah.
Yeah
See close.
ห่าลางโตก็สีดำ
And the herders have horses.
yeah
พู้นนั่นตัวนั้น แสดงว่า
See the horses?
นั่นเวลาเพิ่นมาเพิ่นก็นะขี่ม้าพามาเนาะ <laughs> อุ้ยตัวดำดำนั่นเพิ่นเอาอิหยังนั่งไว้ข้าง หลังมันตาหลิโตนช้าง
yeah yeah I see the horse now. Oh, see is not on camera. Yeah
นั่น โอ๊ยเอาอิหยังไว้ข้างหลังมันมันหนักเดะ
yeah เอาปกติมันคนก็ขี่มันแหละเนาะ
มันยามมันย่างขามันอ่อนต๊อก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 อ๋อเพิ่นผูกขาไว้แสดงว่ามันมึน
เออ
พี่เห็นบ่น่ะ
เหมือนบ้านเราสวนเข้าไว้อะนะ
เออมันผูกขาไว้มันย่างก้าวไกล <laughs>
อุ้ยอันลอดอุ้ย baby baby โอ้
เวลามันย่างขามันยาวแม่นบ่พี่พี่สังเกตว่าตัวนั้นเห็นว่าเขาจะผูกขาไว้
เออ เออ
มันเลยย่างคือย่างลำบาก <laughs> หนูรู้แล้ว
โอ
เออ
เค โอ้มันเขาขี่ม้าพร้อม
อืมเพิ่นสิต้อนมันไว้ไงบ่ให้มันไปบ่ให้มันนั่นหาว
เออ
นั่นต้อนมันไว้
เอาอีหยังไปอีหยังนั่น
พี่ให้
ไปส่งน้ำติ
พี่ให้อันอันท่อนี่บ่
เออ
ส่งน้ำส่ง
ส่งน้ำจืดเหรอ
ยา พี่ให้แฟนพี่จอดเบิ่งต้นอันนี้ไปว่าบ่เชื่อ
ขากลับก็ได้ ตายตายลูกเดียว
นี่นี่อีมันสิขี้ดินทรายจั่งซี้ล่ะ
เออ
เดินเป็นเนินเป็นลวดลาย
อืม มันต้นไม้แทบจะบ่มีเลยอ่ะ
This is why sometimes I say Kuwait looks like a big beach.
อย่า
Yeah.
มองเห็นแน่เนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยง
บ้านผู้ใดล่ะ โอ้ย
โจ๊กเจ้าจักงาต้นนึง แค่ว่าต้นเดียวกับที่เลย
แต่มันหวานกะด้อกะเดื้อเนาะ
มันได้ เบิดไปแล้วพี่
บ่ แต่พี่กินเกือบหมดแล้ว แฟนพี่เลามาแซวอยู่จนต้องฟ้าวกินก่อนก่อนมันสิหมดว่าซั้น เอ้าก็เวลาพี่หิวข้าวพี่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังบางที
นั่นโกดนั่นตัวน้อยๆดำๆเห็นโกดว่าหนาเขาตอนแรกหนูก็อยากเอาไปเลี้ยงบ้านไว้ว่าโอ๊ยจะกินฮอด
See that black and white one?
กินฮอดไม้อยู่เรือนกินเฟอร์นิเจอร์เจ้า
อือ เต็มไปหมดเลยว่ะ
มันกินฮอดเฟอร์
เออ ตัวน้อยน้อยก็มี
สีกิน แต่มันสิสีกินไม้นะตัวน้อยๆนั่นล่ะเขาเอิ้นโกดนั่นน่ะมันสิสีกินไม้
เออ
ไม้มันผุแม่นบ่ล่ะมันสิสีกินสีกิน
เออ <chuckles>